สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยการเงิน พอดแคสต์ที่จะย่อยเรื่องการเงินการลงทุนยากๆ ให้กลายเป็นเรื่องง่ายๆ ที่คุณฟังได้ทุกที่ทุกเวลาครับ วันนี้เรามาคุยกันในหัวข้อที่เชื่อว่า นักลงทุนหลายคนกำลังสงสัย และอาจจะกังวลใจกันอยู่ไม่น้อยเลยนะครับ นั่นก็คือ ในวันที่ พี อี ของตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันแดงๆ ลดลงมาทั้งกระดานแบบนี้ เราจะยังใช้ค่าเฉลี่ย พี อี ย้อนหลัง มาเป็นไม้บรรทัดวัดความถูกความแพงของหุ้นได้อยู่ไหม คำถามนี้สำคัญมากนะครับ เพราะถ้าใช้ไม้บรรทัดที่เบี้ยว การวัดค่าของเราก็อาจจะผิดเพี้ยนไปเลยก็ได้ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันแบบเข้าใจง่าย ๆ ครับ ก่อนอื่นเลย เรามาทบทวนกันสั้นๆ สัก สามสิบ วินาทีนะครับว่า พี อี คืออะไร พี อี หรือ Price to Earning Ratio พูดภาษาบ้านๆเลยก็คือ เรายอมจ่ายเงินกี่บาท เพื่อให้ได้กำไรของบริษัทนั้นมา หนึ่ง บาท ถ้าหุ้น A มี พี อี สิบ เท่า ก็แปลว่าเรายอมจ่าย สิบ บาท เพื่อซื้อกำไร หนึ่ง บาทของเขา ถ้าหุ้น B มี พี อี ยี่สิบ เท่า ก็แปลว่าเราต้องจ่ายถึง ยี่สิบ บาท เพื่อให้ได้กำไร หนึ่ง บาทเท่ากัน โดยทั่วไป พี อี ต่ำก็อาจจะแปลว่าหุ้นถูกกว่า ทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนี้คือ พี อี ของหุ้นไทยมันพากันปรับตัวลงมาเยอะมาก จนหลายตัวต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตของตัวเองไปไกลเลย คำถามคือทำไมล่ะ มันเกิดจากหลายสาเหตุรวมกันครับ อย่างแรกเลยคือ เครื่องยนต์เศรษฐกิจเรามันแผ่วลง ทั้งเศรษฐกิจโลกและเศรษฐกิจบ้านเราที่โตช้าลงทำให้คนมองว่าในอนาคตกำไรบริษัทต่างๆ มันน่าจะลดลงนะ พอกำไรที่คาดว่าจะได้มันน้อยลง ราคาที่คนอยากจะจ่าย มันก็เลยน้อยลงไปด้วย พี อี ก็เลยลดลงครับ อย่างที่ สอง คือ ลูกค้ากระเป๋าหนักหายไป หรือที่เรียกกันว่า Fund Flow ครับ เงินลงทุนจากต่างชาติไหลออกไปที่อื่น พอแรงซื้อใหญ่ ๆ หายไป ราคาหุ้นก็โดนกดดัน พี อี ก็ตกตามระเบียบ สุดท้ายก็คือความไม่แน่นอนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสงคราม เงินเฟ้อ หรือนโยบายต่างๆ ที่ทำให้คนรู้สึกว่าถือเงินสดไว้ก่อนดีกว่าไหม ความเชื่อมั่นที่ลดลงนี่แหละครับ ตัวกดดันชั้นดีเลย เอาละครับ มาถึงคำถามสำคัญของวันนี้ แล้วเราจะยังเชื่อค่าเฉลี่ย พี อี ย้อนหลังได้ไหม ผมขอตอบแบบนี้ครับ ใช้ได้ แต่ต้องใช้แบบมีศิลปะ และห้ามใช้แบบหลับหูหลับตา มันเหมือนเรามีแผนที่เก่านะครับ แผนที่เก่ายังบอกทิศทางหลักๆ ได้ แต่เราจะคาดหวังว่าบนเส้นทางนั้นจะมีร้านสะดวกซื้อ หรือปั๊มน้ำมันตั้งอยู่ตรงจุดเดิมเป๊ะๆ เหมือนเมื่อ สิบ ปีก่อนคงไม่ได้ บริบทมันเปลี่ยนไปแล้ว ข้อดีของการดูค่าเฉลี่ยย้อนหลังคืออะไร มันช่วยให้เราเห็นกรอบพฤติกรรมของหุ้นตัวนั้นครับ ว่าโดยปกติแล้ว ตลาดเคยให้ค่าให้ราคาหุ้นตัวนี้ในกรอบ พี อี ประมาณเท่าไหร่ มันเหมือนเป็นจุดอ้างอิงเริ่มต้น ให้เราเห็นว่าณจุดนี้ ราคาหุ้นมันถูกกว่าปกติในอดีต หรือแพงกว่าปกติในอดีต แต่ข้อควรระวังสำคัญมากๆ คือ ค่าปกติในอดีต อาจจะไม่ใช่ค่าปกติในปัจจุบันหรืออนาคตก็ได้ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ สมมุติว่าเมื่อก่อนหุ้นกลุ่มค้าปลีก เคยมี พี อี เฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เท่า เพราะเศรษฐกิจดีคนจับจ่ายใช้สอยคึกคัก แต่วันนี้เศรษฐกิจชะลอตัว การแข่งขันสูงขึ้นจากออนไลน์ คนระวังการใช้เงินมากขึ้น การที่ตลาดจะให้ค่า พี อี หุ้นกลุ่มนี้ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เท่าเหมือนเดิม อาจจะเป็นไปได้ยากแล้ว ค่าปกติใหม่หรือ new normal ของมันอาจจะเหลือแค่ สิบห้าถึงยี่สิบ เท่าก็ได้ครับ ดังนั้นการที่เราเห็นหุ้น พี อี สิบแปด เท่า แล้วคิดว่า โอ้โห ถูกมาก เพราะค่าเฉลี่ยในอดีตคือ ยี่สิบห้า อาจจะเป็นการมองโลกในแง่ดีเกินไปหน่อยครับ ถ้าพื้นฐานของธุรกิจมันเปลี่ยนไปแล้ว แล้วเราควรทำยังไงล่ะครับ ในฐานะนักลงทุนเราจะปรับตัวกับเรื่องนี้ยังไงดี ผมมี สาม เคล็ดลับง่ายๆ มาฝากครับ เคล็ดลับข้อที่ หนึ่ง มองไปข้างหน้า อย่าเอาแต่ส่องกระจกหลัง พี อี ที่เราดูกันส่วนใหญ่ มันใช้กำไรในอดีตมาคำนวณครับ ซึ่งมันก็คือการขับรถโดยมองแต่กระจกหลังนั่นแหละ สิ่งที่มืออาชีพเขาดูกันมากขึ้นคือ forward พี อี หรือ พี อี ที่ใช้กำไรคาดการณ์ในอนาคตมาคำนวณแทน มันจะบอกเราได้ดีกว่าว่า ถ้าบริษัททำกำไรได้ตามที่คาด ราคาที่เราจ่ายวันนี้มันถูกหรือแพง เคล็ดลับข้อที่ สอง เปรียบเทียบให้ถูกฝาถูกตัว อย่าเอา พี อี ของหุ้นธนาคารไปเปรียบเทียบกับหุ้นโรงพยาบาล หรือหุ้นเทคโนโลยีนะครับ แต่ละอุตสาหกรรมมีธรรมชาติ มีการเติบโตที่ไม่เหมือนกัน พี อี ที่เหมาะสมก็ต่างกันไปด้วย ควรเปรียบเทียบ พี อี ของหุ้นที่เราสนใจกับค่าเฉลี่ยของเพื่อนๆในอุตสาหกรรมเดียวกัน จะเห็นภาพชัดกว่า และเคล็ดลับข้อที่ สาม ครับ อย่าดูแค่ป้ายราคา ให้ดูคุณภาพของสินค้าด้วย พี อี มันเหมือนป้ายราคาครับ แต่การจะซื้อของดีๆ เราไม่ได้ดูแค่ป้ายราคาถูกไหมครับ เราต้องดูคุณภาพของมันด้วย ในโลกของหุ้นก็เหมือนกันครับ ต่อให้ พี อี ต่ำแค่ไหน แต่ถ้าธุรกิจนั้นกำลังจะเจ๊ง ผู้บริหารไม่เก่ง มีหนี้สินล้นพ้น ของถูกชิ้นนั้นก็อาจจะเป็นของไม่ดีได้ ให้ดูปัจจัยอื่นประกอบเสมอครับ เช่น P ต่อ บี วี ดูปันผล และที่สำคัญที่สุดคือ เรื่องราวของธุรกิจว่ามันยังน่าสนใจ และมีอนาคตอยู่หรือเปล่า สรุปง่ายๆเลยนะครับสำหรับคำถามที่ว่า P E หุ้นไทยตกทั้งตลาด ยังใช้ค่าเฉลี่ยย้อนหลังได้ไหม ใช้ได้เพื่อเป็นจุดอ้างอิง แต่ไม่ใช่บทสรุปนะครับ ในภาวะตลาดแบบนี้ เราต้องเปลี่ยนบทบาทจากนักลงทุนที่ดูแค่ตัวเลขในอดีต มาเป็นนักสืบที่ต้องมองไปข้างหน้า ต้องเข้าใจภาพรวมเศรษฐกิจ และต้องเจาะลึกไปที่คุณภาพของกิจการให้มากขึ้น ไม้บรรทัดอันเดิมยังใช้ได้ แต่เราต้องรู้ว่าโลกที่เรากำลังวัดมันเปลี่ยนไปแล้ว สำหรับวันนี้รายการคุยการเงินก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ หวังว่าทุกท่านจะได้ไอเดียและมุมมองใหม่ๆ ไปปรับใช้กับการลงทุนของตัวเอง กลับมาพบกันใหม่ใน episode หน้า ขอให้ทุกท่านลงทุนอย่างมีสติและมีความสุขครับ สวัสดีครับ